กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย อี พี ที่ เก้าสิบห้า นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นะครับ หรือสนใจติดต่อเบอร์โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกองค์แรกเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับ พี่นะ หลวงปู่เผือกนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับนะ ช่วงยามเย็นนะครับ แบ่งปันพระบ้านทั่วไทยนะครับ แบ่งปันนะครับ สามองค์สองพันนะครับ หนึ่งองค์เจ็ดร้อยนะครับนะ หนึ่งองค์เจ็ดร้อยนะครับ สามองค์สองพันนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆดูครับ นี่หลวงปู่ภูนะครับ พี่นะ หลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับ สวยๆอ่ะ <laughs> หลวงปู่เผือกนะครับ หลวงปู่เผือก <laughs> นี่ เป็นหลวงปู่เผือกนะครับ พี่นะครับ วัดกิ่งแก้วครับพี่นะครับ นี่ครับ สามองค์สองพันนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นะครับ เป็นเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ เต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเหรียญนี้นะครับ สวยมากครับ เป็นเนื้อทองแดงครับพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับนะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อชาวบ้านนะครับนะ หล่อช่างชาวบ้านนะครับ นะฮะ เนื้อดำเลยนะครับนะ เนื้อออกสีน้ำตาลเก่าๆพระบ้านนะครับ นี่บ้านๆนะครับ เด้อ <coughs> บ้านๆนะครับ เดินบ้านนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่นะ เก่าๆเลยครับ บ้านๆครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาครับ หล่อบ้านๆครับ หล่อชาวบ้านนะครับ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับนะ ปิดตายันดวงเล็กปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆบ้านๆครับปิดตายันดวงเล็กปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ เป็น รูปเหมือนนะครับเป็นเหรียญรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโก่งธนูนะครับ นะฮะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพิงค์นะครับวัดโก่งธนูปีศูนย์ห้านะครับหลวงพิมพ์วัดโบสถ์หรือวัดโก่งธนูเนี่ยนะครับนะ นี่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อพิงค์จังหวัดลพบุรีนะครับนะเป็นพระเกจิจังหวัดลพบุรีนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนนั่งเมฆนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพระผงหลวงปู่หมุนนั่งเมฆนะครับ นี่ครับหลังยันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับปู่หมุนนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้ครับ นะครับน้ำทองขึ้นเต็มทั่วองค์เลยครับพี่นะครับองค์นี้นะครับเป็นคราบทองคำนะครับ นะฮะเป็นน้ำคราบทองคำนะครับพี่นะมีส่วนผสมของทองคำครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับแล้วสวยด้วยครับพี่องค์นี้ครับแล้วที่สำคัญองค์นี้สวยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับเหมือนอย่างนวะทองคำเลยนะครับพี่ดูครับ นี่สวยมากครับเป็นพิมพ์นิยมครับพี่นะครับ น้ำทองขึ้นเลยครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะครับนี่ครับ นี่เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆนะครับสวยมากครับพี่องค์นี้นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับพี่นะเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเก่าบ้านๆเลยครับพี่นะไม่ทราบที่เลยครับ นะฮะไม่ทราบที่เลยครับปิดตาเก่าๆครับ นี่ครับเนื้ออย่างกับสมเด็จวัดระฆังเลยครับพี่ๆนะปิดตาเก่าๆปิดตาบ้านๆนะครับ นี่ครับ นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับสามองค์สองพันนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกครับพี่นะครับ อ่าเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับพี่ๆนะครับ นี่หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับพี่ๆนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อพ่อฉุยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระมเหสวนนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินเงินนะครับ นี่ครับพระมเหสวนนะครับเนื้อชินเงินนะครับ สวยมากนะครับพี่นะสวยเดิมๆเลยพี่ๆนะครับ นะครับตรงนี้ครับสวยๆบ้านๆเลยครับพี่ๆดูครับ นี่เนื้อชินนะครับ ดูครับสวยๆนะครับ นี่ครับเนื้อชินนะครับพี่ๆนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับแจกแม่ครัวนะครับพี่ๆนะครับ นี่ปิดตาแจกแม่ครัวนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆนี่ครับปิดตาแจกแม่ครัวนะครับ นี่มีรูนะครับโอ้โหสวยๆเลยครับ องค์องค์ต่อมานะครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับ นี่ปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับพี่ๆนะครับ เก่าๆเลยครับ นี่นะครับเก่าๆเลยครับปิดตาพ่อเชยนะครับ อืมนี่ครับดูครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับเจ็ดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นของดีเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นพระสังฆจายนะครับ นะฮะพระสังฆจายนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับพี่ๆนะฮะสังฆจายวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ นี่ครับ วัดปราสาทนะครับพี่ๆนะปีศูนย์หกนะครับ มีแร่นะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ <coughs> นะครับต่อมาครับเป็น พระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับพี่นะ นี่ปิดตาหลวงปู่จีนนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่เดี๋ยวมัวมัวตาแล้วพี่เดี๋ยวนะ <coughs> นี่ครับเป็นปิดตาหลวงปู่จีนนะครับพี่ๆ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ๆนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ๆนะครับองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมานะครับ เป็น หลวงพ่อเงินสี่ชายนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินสี่ชายพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าเนี่ยครับเนื้อสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่นะครับดูครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่ครับขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อดินนะครับ มีรอยจานตัวนะนะครับเป็นรอยจานหลังยันนะนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาครับหลวงพ่อพรหมเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับ นี่เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆบ้านๆเลยครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตังค์นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ต่อโค้ดนะครับพี่นะแล้วก็ปั๊มยันนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะ นะครับองค์ต่อมานะครับ เป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ชัยนาทนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ นะครับปีสองพันห้าร้อย สิบสามนะครับปีสองห้าหนึ่งสามเนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับพี่นะ นะครับสมเด็จหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับสมเด็จเสียนโตหลวงปู่ทิมวัด ระหารไร่จังหวัดระยองนะครับนะนี่นะครับ สมเด็จปู่ทิมครับพี่นะสมเด็จหลวงปู่ทิมหลังวงเดือนนะพี่นะ หลังนี่เป็นวงเดือนนะครับ นี่สมเด็จปู่ทิมนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ นะครับสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับพศหนึ่งห้านะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับหลังเป็นตาปั๊มนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นะฮะองค์ต่อมานะครับเป็น <coughs> หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์คุดใหญ่นะครับ มีคราบรักยางไม้เก่าๆเลยครับพี่ๆนะครับนี่ พ่อปานพิมพ์คุดใหญ่อุดผงนะครับอุดผงนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ พ่อปานคุดใหญ่ครับพี่นะพ่อปานคุดใหญ่นะครับ นี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ นะ องค์ต่อมานะครับเป็น สมเด็จนะอ่าเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดพระโคะพิมพ์เล็กนะครับ นะครับพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้วัดพระโคะนะครับ นะครับพี่ๆองค์นี้ถือว่าสวยนะครับสวยเลยครับพิมพ์เล็กพิมพ์ พิมพ์หายากนะพี่ๆนะฮะ นะส่วนใหญ่เราเจอพิมพ์กลางและพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เล็กนี่ เป็นพิมพ์หายากนะครับพี่นะสวยมากเลยครับพี่นะครับ นะฮะเจ็ดร้อยบาททุกองค์นะครับพี่นะเลือกได้เลยครับเอาองค์ไหนนะครับ สามองค์สองพันนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินครับเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นะครับเต่านี่นะครับเป็น เด่นทางด้านเรื่องโชคลาภค้าขายนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับพี่นะเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ เต่าเนี่ย นะครับเขาว่า เป็นเต่าที่ไม่มีเดินถอยหลังนะครับมีแต่เดินหน้านะครับเดินช้าแต่เดินไม่หยุดนะครับเต่านะครับ นะฮะเดินช้าแต่เดินไม่หยุดนะครับเต่าหลวงพ่อเงินเนี่ยครับศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะ นะครับ องค์ต่อมาครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายครับพี่องค์นี้นะฮะหล่อโบราณนะครับมีคราบดินไทยเดิมๆเลยครับพี่ๆนะฮะชาย ชายจีวรคมชัดนะครับองค์นี้ครับพิมพ์ขี้ตาด้านซ้ายนูนๆเลยครับนะ จมูกโด่งนะฮะจมูกโด่งครับ สวยๆครับพี่นะสวยๆครับองค์นี้ครับ นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับพี่นะหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เก่าๆบ้านๆครับพี่ๆนะฮะด้านล่างนี่มีคราบเบ้านะครับนะ คราบดินไทยนะฮะ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับ นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับพี่นะครับหลัง มีมวลสารเป็นเม็ดแร่นะครับพี่ๆนะเม็ดแร่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆนะ นะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกเลยครับพี่องค์นี้นะฮะเก่าดูง่ายครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เป็นพระนิรันตรายนะครับปลอดภัยนะครับ นะต่อมาครับเป็นพระ มเหสวนเนื้อสนิมแดงครับพี่นะครับ นะครับมเหสวนเนื้อสนิมแดงนะครับ นี่ครับพระมเหสวนเนื้อสนิมแดงครับพี่ๆนะพร้อมกรอบนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้ามเหสวนเนื้อชินสนิมแดงครับพี่ๆนะครับ ไขขึ้นเลยครับพี่ๆนะไขขึ้นเลยครับองค์นี้เลี่ยมกรอบมาอย่างดีเลยนะพี่นะ นะครับ เจ็ดร้อยบาททุกองค์ครับพี่นะครับองค์ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนะ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับ เนื้อในนี่เขียวอมเหลืองนะครับ นะครับสวยนะครับพี่องค์นี้สวยนะครับ นี่ครับพี่ดูครับ อ่าสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับพี่ๆนะครับองค์ต่อมาเป็นเหรียญพระชินราชนะครับ นะครับเป็นเหรียญพระชินราชนะครับพี่ๆนะครับพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมๆแบบนี้นะครับหลังหนังสือนะครับ นะรุ่นนี้เขาเรียกว่าชินราชหนังสือสามแถวนะครับ เขียนว่าที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมือง พิษณุโลกนะครับ นี่ครับ หลังหนังสือสามแถวนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อมาครับของดีนะครับองค์นี้ของดีนะฮะ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวง พระปิดตาวัดประสาทนะครับ นี่พระปิดตาวัดประสาทพิมพ์หายากนะพี่ นะครับองค์นี้ครับ เก่าๆเลยครับพี่ๆนะฮะวัดประสาทนะครับ ปิดตาวัดประสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกครับ นะครับเกจิปลุกเสกทั่วประเทศครับมวลสารดีมากครับ องค์ต่อมาครับหลวงปู่สุขพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับเนื้อชินนะฮะเนื้อชินสวยๆเลยครับ นะครับมีจานนะครับมีรอยจาน นี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคตินะครับสังคติมีหูนะครับพิมพ์นิยมหายากครับพี่นะฮะ นี่เป็นพิมพ์สังคติมีหูครับพี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่บางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ เนื้อเก่ามากครับด้านหลังนี่เป็นรูปเหมือนนะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นรูปเหมือนหรือเป็นรอยนิ้วมือนี่ครับไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นรอยนิ้วมือหรือเปล่านะครับเนื้อนี่เป็นวัดระฆังเลยครับพี่นะครับ เนื้อเก่าๆก่อนๆนะครับนะเก่าๆก่อนๆนี่ครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นพระวัดสามปื้มนะครับ เก่ามากครับสร้างในยุคสมเด็จโตนะครับ รักทองเก่าๆเลยครับพี่นะครับเอาไว้ใช้เพื่อคุณเลยพี่นะครับหน้าตาติดชัดนะครับ นี่วัดสามปื้มนะครับ โหดูครับพี่ๆเก่ามากครับเก่ามากครับ องค์ต่อมาครับพี่นะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ๆนะครับ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับท่านมีวิชาที่สุดยอดมากนะครับพี่ๆนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมาองค์นี้เป็นเขาเรียกว่า บางคนเขาเรียก วัดโขงนะครับบางคนเรียกวัดโขงบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้มีคราบรักจางไม้เก่าๆด้วยนะครับพี่ๆนะครับ อ่านี่ครับจัดสร้างอยู่ในยุคของสมเด็จโตนะครับสร้างโดยพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ นะครับนี่ครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นปางลีลานะครับนี่ปางลีลากำแพงนะครับหรือเขาเรียกว่า นางลีลากำแพงนะครับ เม็ดแร่มวลสารนี่เพียบเลยพี่นะครับ แร่ว่านดอกมะขามนี่สุดยอดเลยครับพี่ๆองค์นี้ครับ นี่ครับยิ่งใช้ยิ่งสวยนะพี่ๆนะเนื้อพระแบบนี้คือยิ่ง ยิ่งสะยิ่งใช้ศึกนี่เนื้อยิ่งสวยนะครับพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับปีหนึ่งห้านะครับ นะฮะพระพุทธชินราชปีหนึ่งห้านะครับพี่ๆนะครับ นี่ชินราชปีหนึ่งห้านะครับ สวยๆนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆนะเป็นเต่านะครับ นี่นะครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระลพบุรีหูยานนะครับเนื้อชินนะครับโอ้โหองค์นี้ไข่ขึ้นเลยครับ ดูง่ายสุดๆแล้วนะครับองค์นี้นะครับเอาไปเป็นองค์ครูได้เลยพี่นะฮะดูง่ายสุดครับพี่องค์นี้ครับ นี่ชินระเบิดเลยครับพี่ๆนะครับดูครับโอ้โหไข่ขึ้นเลยครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับเอาไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับเก่าไข่ขึ้นเลยนะพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่เก่าไข่ขึ้นเลยครับพี่ๆนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญจิกโกเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆนะรุ่น รุ่นแรกเลยครับปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้าเอ่อปีศูนย์หกนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญจิกโกเล็กนะครับนี่เหรียญจิกโกเล็กนะครับ นี่เป็นเนื้อชุบนิกเกิลแบบนี้นะครับนะ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวรุ่นสองนะครับ มีโค้ดภาษาจีนตรงนี้นะครับนะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วรุ่นสองนะครับ สร้างปีสามห้านะครับนะ องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับสามองค์สองพันนะครับสององค์หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ อ่าองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะครับ องค์ละเจ็ดร้อยบาทสามองค์สองพันนะครับนะถูกใจองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าต่อรององค์ไหนก็ทักไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับพี่ๆนะโทรโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพระบ้านเก่าๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ